ถามว่าตื่นกล้องไหมก็ไม่ตื่นกล้องฮะเพราะว่าน้องทิกเกอร์นี่เล่นละครมาตั้งแต่อายุ 7 ขวบแล้วครับแต่ตอนนี้น้องทิกเกอร์อชิระครับลูกชายคนเดียวของคุณแม่นิโคล เทริโอครับกับคุณพ่อแมวจิรศักดิ์ปานพุ่มอายุ 17 ปีแล้วนะครับเรียนหลักสูตรดนตรีและการแสดงที่โรงเรียนนานาชาติเซนต์แอนดรูส์เอกมัยครับเพราะมองเห็นเส้นทางในวงการบันเทิงที่สามารถเติบโตได้อีกนะครับจากแบบอย่างไม่ใช่ใครเลยฮะคุณแม่นิโคนี่แหละครับ น้องทิกเกอร์เล่าว่าอยากเป็นนักแสดงแบบคุณแม่ก็เพราะว่าหลายปีก่อนเนี่ยฮะทิกเกอร์เองมีโอกาสได้ไปดูคุณแม่ครับแสดงละครเวทีเรื่องลมหายใจ The Musical ครับวันนั้นก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะที่ทำให้อยากผันตัวเองมาสายนี้ครับ แต่ก็ต้องยอมรับครับว่าตนเองก็มีข้อจำกัดเรื่องของการใช้ภาษาไทยอยู่เหมือนกันนะครับถึงแม้จะไม่เคยโดนตำหนิเรื่องภาษาในกองถ่ายแต่ว่าเจ้าตัวก็อยากพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับเพื่อให้การแสดงลื่นไหลและก็สามารถรับบทบาทที่หลากหลายขึ้นครับ
ผมเคยเรียนการแสดงละครเวทีอะครับผมก็เลยเคย แสดงมาเยอะมาเยอะอะครับ แต่พอ <laughs> ต้องแสดงในภาษาไทยพูดภาษาไทย แล้วเป็นละครอยู่หน้ากล้องอะครับมันก็รู้สึกว่าแบบเออเออผมไม่รู้ใช่ลดเลเวลแล้วไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงอะครับไม่รู้จะทำยังไงต่อครับเพราะเทคนิคมันก็มันคนละอย่างนิดนึงอะครับใช่ครับ
เวลาออกกองนะฮะก็จะมีคุณแม่นิโคนะฮะมาด้วยนะครับอย่างที่เห็นคือวันบวงสรวงนี่มีละครเรื่องใหม่ของน้องทิกเกอร์นะครับคุณแม่ก็มีมาให้กำลังใจไม่ห่างนะฮะแต่ความในใจของทิกเกอร์คุณผู้ชมนี่ฮะคุณแม่มาให้กำลังใจทิกเกอร์บอกแอบแซวๆหน่อยว่าแม่มาทั้งทีกดดันเลยเพราะว่าคุณแม่นี่แหละครับเป็นครูคนสำคัญนะฮะกลัวเลยว่าจะทำอะไรผิดๆถูกๆเดี๋ยวจะโดนดุเอานะครับโดยตอนนี้เองทิกเกอร์ต้องฝึกร้องฝึกเต้นด้วยครับเพราะว่าอนาคตอาจจะมองหาลู่ทางถึงการเป็นศิลปินบอยแบนด์ครับซึ่งเป็นงานที่ฝันไว้ว่าอยากเป็นศิลปินครับ